ASUS ROG Phone 10 Series การเติบโตของเครื่องเล่นเกมมือถือผู้นำ tmobilecenter.com การเติบโตของเครื่องเล่นเกมมือถือผู้นำ ASUS ได้เผยแพร่ข่าวสารเกี่ยวกับเครื่องเล่นเกมมือถือผู้นำใหม่ๆของเขาในรุ่น ROG Phone 10 Series ซึ่งมีการปรับปรุงทั้งขนาดจอและเทคโนโลยีที่ใช้ในการสร้างเครื่องเล่นเกมมือถือใหม่ๆนี้ เครื่องเล่นเกมมือถือ ASUS ROG Phone 10 Series มีขนาดจอใหญ่ขึ้น และมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่าที่ใช้ในรุ่นเก่าๆ ซึ่งเป็นเครื่องเล่นเกมมือถือที่มีการปรับปรุงใหม่ๆจากรุ่น ROG Phone 9 และ ROG Phone 9 Pro ที่เป็นเครื่องเล่นเกมมือถือที่มีการเปิดตัวในเดือน 19 พฤศจิกายน 2024 การปรับปรุงใหม่ๆของ ASUS ROG Phone 10 Series มีการเพิ่มเติมเทคโนโลยีที่ช่วยให้เครื่องเล่นเกมมือถือมีประสิทธิภาพมากขึ้น และมีการปรับปรุงในเทคโนโลยีการแสดงภาพเช่น Ray Tracing และ AI ในการประมวลผลที่ช่วยให้เครื่องเล่นเกมมือถือมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการเล่นเกมที่มีกราฟิกสูง เครื่องเล่นเกมมือถือ ASUS ROG Phone 10 Series มีการใช้เซ็นเซอร์ Qualcomm Snapdragon 8 Elite Gen 5 ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่มีประสิทธิภาพสูง และมีการปรับปรุงในเทคโนโลยีการแสดงภาพและการประมวลผลที่ช่วยให้เครื่องเล่นเกมมือถือมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการเล่นเกมที่มีกราฟิกสูง เครื่องเล่นเกมมือถือ ASUS ROG Phone 10 Series มีการปรับปรุงในเทคโนโลยีการแสดงภาพเช่น 165 Hz และมีการปรับปรุงในเทคโนโลยีการแสดงภาพที่ช่วยให้เครื่องเล่นเกมมือถือมีการแสดงภาพที่มีความชัดเจนและมีความเร็วมากขึ้น ASUS ได้เผยแพร่ข่าวสารเกี่ยวกับเครื่องเล่นเกมมือถือใหม่ๆของเขาในรุ่น ROG Phone 10 Series ซึ่งมีการปรับปรุงในเทคโนโลยี และมีการปรับปรุงในเทคโนโลยีการแสดงภาพที่ช่วยให้เครื่องเล่นเกมมือถือมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการเล่นเกมที่มีกราฟิกสูง ข้อมูล Gizmochina https://www.gizmochina.com/2025/11/17/asus-rog-phone-10-series-of-flagship-gaming-phones-my-b-in-the-work/ วันที่ 18 พฤศจิกายน 2568